สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ บรรยากาศยามเช้าๆของวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ก็ถือว่าเป็นการเข้าหน้าหนาวแล้วนะ แต่ว่าอากาศก็ยังไม่หนาวสักเท่าไหร่ ความแห้งแล้งก็เริ่มเข้ามาเยือน แต่ว่าเท่าที่สังเกตดู ต้นไม้มันก็ยังแลดูสดชื่นไฉไลดีอยู่ โดยเฉพาะต้นยางนา ผมสังเกตเห็น มันเป็นช่วงที่ยางนามีการเจริญเติบโตแบบก้าวกระโดด <laughs> จะว่าไปแล้วก็ไม่เฉพาะต้นยางนานะครับ ต้นไม้ชนิดอื่นก็มีการแตกยอดแตกอะไรแล้วก็ มันยืดตัวขึ้นอย่างผิดสังเกต คงจะเป็นการ เร่งเติบโตเร่งสะสมอาหารสะสมพลังงาน เพื่อที่จะผจญกับ ความแห้งแล้งหรืออย่างไร <laughs> ได้เข้ามาเดินดูแล้วก็โอ้โหมันรู้สึกว่า มันสดชื่น และมันก็ชุ่มฉ่ำหัวใจนะสำหรับคนที่รักการปลูกต้นไม้ ก็มีทั้งต้นเล็กต้นโต ต้นสวยต้นไม่ค่อยสวย ปลูกมาได้1 ปีกับ 5 เดือนเศษๆและที่ปลูกซ่อมใหม่ก็มี อย่างต้นนี้ยางนาต้นนี้ก็ปลูกซ่อมใหม่ ต้นที่โตดีมากๆ <laughs> ยูคาลิปตัส อันนี้ ปีหน้าก็จะเอาไปใช้งานละ ก็ไม่ต้องกลัวว่า มันจะมา เบียดบังต้นไม้อื่นๆ เป็นไม้ที่ถูกวางแผน ว่าจะใช้งานในรอบเร็ว เท่าที่ดู ยางนานี่โอ้โหถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับ มีการแตกยอดที่ <laughs> สวยงามเลยทีเดียว ช่วงหน้าฝน ยางนาเขาก็แตกยอดอยู่แต่ว่า ส่วนใหญ่มัน จะไม่ค่อยได้ยอด มันจะมีหนอน มาเจาะยอด ทำให้ยอดมันกุด แล้วมันก็จะ แตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วมันก็เจาะอีกมันก็กุดอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็เลยไม่โตสักที แต่ว่าพอมาถึงช่วงนี้ รู้สึกว่าหนอนที่เจาะยอดมันหายไป เดี๋ยวอยากให้ดูต้นนี้นะ ต้นนี้มันก็เจาะ ตรงนี้มันเจาะแล้วมันก็ เหี่ยวแห้งตายไปแล้วก็ขึ้นยอดใหม่มา ทีนี้ ช่วงเวลาไม่นาน มันยาวขึ้นมาเลยนะครับ ก่อนหน้านั้นมันก็ กุดอยู่ตรงนี้ ต้นนี้มันโดนเจาะยอดไปน่าจะ3รอบ ถ้าไม่เช่นนั้นโอ้โหคงจะ สูงริบลิ่วแล้วเพราะว่า เมื่อมาดูด้านล่างมันโคนมันก็โตอยู่ ตะเคียนทองก็โอ้โหแจ่มเริ่มแจ่มมาก ผ่านมาหนึ่งแล้ง ช่วงที่หน้าฝนมันก็ดูงั้นๆแหละ <laughs> แต่ว่าพอมาปลายฝนต้นหนาวแล้วก็เข้ามาสู่หน้าหนาวนี้โอ้โหมัน ดูแล้ว สวยงามสวยงาม พวกหญ้าพวกอะไร ผมก็ไม่ตัดแล้วปีนี้ก็จะปล่อย ให้มันคลุมดินละ อย่างแปลงข้างหน้านี้ ก็ตัดหญ้ามาตัดช่วง น่าจะตัดเสร็จไปประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วล่ะอาทิตย์เศษ อาศัยหมอกอาศัยน้ำค้าง เดี๋ยวพวกหญ้าพวกอะไรที่มัน อยู่มันก็จะขึ้นมา ทีนี้ก็ ผจญกับความแห้งแล้งไป มันก็มองดู เป็นป่าเป็นอะไรแล้วแหละ เมื่อช่วงต้นปี มันก็ยังแลดูโล่งๆอยู่ <laughs> พอมาถึงช่วงนี้มันก็ เป็นที่น่าประทับใจ สำหรับคนปลูกต้นไม้เนาะ คนที่ไม่ได้ปลูก เมื่อหากว่าหลงเข้ามาดูคลิป ก็ดูไปเนาะเผื่อว่า อาจจะเกิดแรงบันดาลใจ อยากที่จะปลูกขึ้นมา ผมว่าปลูกไปเถอะนะครับต้นไม้ มีประโยชน์มากมายมหาศาล กลางวันกลางคืนมันก็โต มันจะมีการทำงานอยู่ตลอดเวลา เราได้ประโยชน์ โลกได้ประโยชน์ ทุกคนต่างได้ประโยชน์จากต้นไม้ที่เราปลูก ต้นพยุงนี่โอ้โห สุดยอดมากเลยกับพื้นที่ พยุง สักทอง ที่เด่นมากเลย มียางนามีตะเคียนทองนี่แหละที่ซ่อมค่อนข้างจะเยอะ แต่ปีหน้าก็คงจะ ไม่ซ่อมแล้วพวกยางนาพวกตะเคียนทอง แต่ว่า หากจะซ่อม ก็เห็นแล้วเนาะว่าไม้ชนิดใดที่มันมีการเจริญเติบโตได้ดี ก็จะเอาตัวนั้นแหละเข้ามาใส่ แล้วก็คงจะเป็น ไม้ที่ จำเพาะเจาะจงเอาเข้ามา เช่นพวกไม้หายากอะไรต่างๆ ก็คงจะเอาเข้ามาใส่ ทีนี้ก็ ปีหน้าคงจะเป็นโหมดของการดูแลมากกว่าโหมดของการ ปลูกซ่อม สำหรับ คลิปนี้ก็คงจะพามาดู สั้นๆประมาณนี้นะ ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกัน ก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ